สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง City Trail Talk Podcast วันนี้เราจะพาคุณลงลึกสู่ศาสตร์แห่งการวิ่งที่อิงจากชีวกลศาสตร์จริง ไม่ใช่แค่เทคนิคตามกระแส ตอนนี้จะเจาะลึก Triple Extension คำที่หลายคนเชื่อว่าเป็นกุญแจสู่ความเร็ว แต่มัน work จริงไหม หรือแค่เป็นมายา พร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับสู่ City Trail Talks พวกเราพูดคุยทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องวิ่งครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อได้ยินกันบ่อยๆนะครับในวงการวิ่งเรื่อง Triple Extension หรือที่เรียกกันว่า สาม เหยียดเนี่ยแหละครับ มีบทความหนึ่งบอกว่าเอ่อท่านี้แหละคือกุญแจเลย วิ่งเร็วขึ้น แข็งแรงขึ้น โอ้โห แรงระเบิดมาเต็ม แต่ว่า เอ๊ะ มันจะง่ายขนาดนั้นจริง ๆ เหรอครับ
อืม เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือไอ้เจ้า triple extension เนี่ยนะคะ พูดง่ายๆก็คือการเหยียดข้อต่อ สาม ส่วนหลักๆ พร้อมๆกันแบบต่อเนื่องกันไปเลย ก็คือมีสะโพก เข่า แล้วก็ข้อเท้า เหยียดปืดพร้อมกัน เพื่อสร้างพลังส่งตัวไปข้างหน้า เราจะเห็นท่านี้บ่อยๆ ในกีฬาที่แบบต้องใช้แรงระเบิดเยอะๆนะคะ อย่างยกน้ำหนัก หรือกระโดดสูง บาสเกตบอลอะไรพวกนี้
อ๋อครับครับนึกภาพออกเลย มันดูทรงพลังมากเหมือนเป็นท่าไม้ตายเลยนะ
ใช่ค่ะ ดูเผินๆ เหมือนจะเป็นสูตรสำเร็จเลย
แต่เมื่อกี้เราคุยกันเหมือนว่ามันมีเอ่อมุมมองอื่นด้วย ก่อนจะไปตรงนั้นในบทความเขาแนะนำท่าฝึกอะไรไว้บ้างครับสำหรับไอ้สามเหยียดเนี่ย
ค่ะ ในบทความเขาก็แนะนำมา สาม ท่าหลักๆ เลยนะคะ ที่จะช่วยเสริมสร้างการทำงานประสานกันของ สาม ข้อต่อนี้ ท่าแรกก็คือ kettlebell swings อันเนี้ยจะเน้นใช้แรงจากสะโพกเยอะหน่อย คือเหวี่ยง kettlebell ขึ้นมาข้างหน้า จังหวะที่เหวี่ยงขึ้นเนี่ย สะโพก เข่า ข้อต่อ มันจะเหยียดตรงพร้อมกันพอดี
อ๋อครับครับท่านี้เห็นบ่อยเลย ดูต้องใช้แรงสะโพกน่าดู
ใช่ค่ะ ต่อมาก็เป็น high knee bounce อันเนี้ยจะคล้ายๆ วิ่งเขย่งผสมกระโดดไปข้างหน้า เน้นการถีบตัวส่งไปข้างหน้าเร็วๆ ยกเข่าให้สูงๆ แล้วก็แกว่งแขนสลับขาไปด้วย
อืม อันนี้เหมือนเน้นความเร็ว แรงระเบิด
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็ท่าสุดท้าย dumbbell step ups with knee drive ก็คือการก้าวขึ้นกล่องหรือบันไดนี่แหละค่ะ แต่ถือดัมเบลไปด้วย ตอนที่เราดันตัวขึ้นยืนบนกล่องด้วยขาข้างหนึ่ง ขาอีกข้างก็จะยกเข่าสูงขึ้นมา พร้อมกับที่เราเหยียดขาข้างที่ยืนจนสุด ทั้งข้อเท้า เข่า สะโพก
เข้าใจแล้วครับ คือทุกท่าเน้นจังหวะที่แบบเหยียดปึ๊กพร้อมกันเพื่อส่งแรง แต่ทีนี้ที่บอกว่ามันมีมุมมองที่ซับซ้อนกว่านั้นล่ะครับ มันคือยังไง การทำท่าพวกนี้อย่างเดียวอาจจะไม่ใช่คำตอบ
ถูกต้องเลยค่ะ คือสิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ตอนนี้ก็คือ งานวิจัยใหม่ ๆ ทางด้านชีวกลศาสตร์การวิ่งนะคะ เขาเริ่มตั้งคำถามกันแล้วว่า ไอการเหยียดแบบสุด ๆ หรือ full triple extension ที่เราเห็นในท่าฝึกเมื่อกี้เนี่ย มันใช่กลไกหลักจริง ๆ หรือเปล่าที่ทำให้นักวิ่งเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้เร็ว โดยเฉพาะในกลุ่มนักวิ่งเก่ง ๆ ระดับโลก
อ้าวจริงเหรอครับโอ้โห น่าสนใจมาก แล้วเขาว่ายังไงต่อครับ
คือเขาพบว่านักวิ่งระยะสั้นเก่งๆ หลายคนเลยนะคะ จริงๆ แล้วใช้การเหยียดแค่บางส่วนเอง partial triple extension ไม่ได้เหยียดสุดทั้ง สาม ข้อต่อแบบเป๊ะๆ ขนาดนั้น
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แล้วการพยายามฝืนเหยียดให้มันสุดๆ เนี่ย บางทีอาจจะส่งผลเสียด้วยซ้ำนะคะ
ส่งผลเสียยังไงครับ
ก็อาจจะทำให้จังหวะการก้าวขาต่อไป มันช้าลงคือมันเสียจังหวะความลื่นไหลไป หรืออาจจะไปลดการทำงานของกล้ามเนื้อสะโพกหรือ glutes ซึ่งจริง ๆสำคัญมากในการวิ่ง เหมือนเราพยายามจะยืดตัวมากไปจนเก้ๆกังๆ เสียจังหวะค่ะ
อ๋อ เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ บางทีเขาเลยมองว่า triple extension เนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ จากการออกแรงที่ดีมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่เป้าหมายที่เราต้องตั้งใจพยายามทำให้ได้แบบเป๊ะๆตลอดเวลา
โห นี่มันเหมือนพลิกความคิดเดิมๆที่เคยได้ยินมาเลยนะครับ งั้นถ้าไม่ใช่แค่การเหยียดสุดตัว แล้วอะไรล่ะครับ ที่เป็นปัจจัยสำคัญอื่น ๆ ในการวิ่งเร็ว
อืม จริง ๆ มีอีกหลายอย่างเลยค่ะ แต่ถ้าเด่นๆ ก็มีอย่างน้อย สอง กลไกที่สำคัญมากๆ อย่างแรกคือแรงบิดจากแรงโน้มถ่วง หรือ gravitational torque
แรงบิดจากแรงโน้มถ่วงยังไงนะครับ
คือแค่เราโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย จากข้อเท้านะคะ ไม่ใช่พับเอว แรงโน้มถ่วงก็จะเหมือนช่วยดึงตัวเราไปข้างหน้า เหมือนเราเอนตัวตามลมนิดๆนะคะ
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
มันก็จะช่วยลดภาระกล้ามเนื้อที่เราต้องใช้ถีบส่งตัวเองไปข้างหน้าได้ส่วนหนึ่งเลย
เข้าท่าฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมาก คือการเก็บและปล่อยพลังงานยืดหยุ่น หรือที่เรียกว่า elastic energy storage หรือ S S C stretch shortening cycle อันนี้คือเอ็นกับกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันทำงานเหมือนสปริงเลยค่ะ
เหมือนสปริง
ใช่ค่ะ พอเท้าเราแตะพื้น มันจะยุบตัวลงนิดนึง เพื่อเก็บพลังงานไว้ เหมือนเรากดสปริงลงไป แล้วพอจังหวะที่เราจะถีบตัวส่งออกไป มันก็จะดีดพลังงานนั้นกลับออกมาช่วยส่งตัวเราไปข้างหน้า คล้ายๆ ลูกบอลยางที่มันเด้งได้เองอะค่ะทำให้เราวิ่งได้ประหยัดพลังงานมากขึ้นเยอะเลย
โอ้โห ฟังดูร่างกายเรานี่มันฉลาดกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ มีทั้งใช้แรงโน้มถ่วงช่วย มีทั้งระบบสปริงในตัวอีก สรุปแล้วการจะวิ่งให้เร็วให้มีประสิทธิภาพเนี่ย มันเอ่อมันต้องอาศัยหลายอย่างประกอบกันเลยสิครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเหยียดให้สุดอย่างเดียวแน่
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือภาพรวมคือการทำงานที่มันประสานกันอย่างลงตัวมาก ๆ ทั้งเรื่องจังหวะความถี่ก้าวหรือ cadence ความยาวก้าว การโน้มตัวไปข้างหน้า การแกว่งแขนช่วย การวางเท้า รวมไปถึงความแข็งแรงความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ แล้วก็กลไกที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ด้วย ทั้งการเหยียดตัวที่เหมาะสม ซึ่งอาจจะไม่ต้องสุดตลอดก็ได้ การใช้แรงโน้มถ่วงเข้ามาช่วย แล้วก็การใช้พลังงานยืดหยุ่นแบบสปริง ทุกอย่างมันต้องสัมพันธ์กันหมดเลยค่ะ เหมือนวงออร์เคสตราที่เครื่องดนตรีทุกชิ้นต้องเล่นให้มันสอดคล้องกันนะคะ ถึงจะออกมาเพราะ
โอ้โห เห็นภาพชัดเจนเลยครับ ไม่ใช่แค่โฟกัสจุดใดจุดหนึ่ง แต่คือการมองภาพรวม การทำงานร่วมกันของทั้งร่างกายจริง
ใช่เลยค่ะ
วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากบทความของ Competitive Edge เลยครับ ว่าทำไมการเคลื่อนไหวพร้อมกันของ สาม ข้อต่อสำคัญเนี่ย ถึงเป็นหัวใจของการวิ่งที่เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น แล้วก็เอ่อปลอดภัยขึ้นด้วย Triple Extension เนี่ย ถ้าให้อธิบายง่ายๆ มันคืออะไรครับคำว่า extension ก็คือการเหยียดออกเนาะเพิ่มมุมข้อต่อ ส่วน triple ก็คือ สาม
อือฮึ
ก็หมายถึงการเหยียด สะโพก เข่าแล้วก็ข้อเท้าพร้อม ๆ กันเลย ในจังหวะที่ขาเรากำลังจะเอ่อดันพื้นส่งตัวไปข้างหน้า
ใช่เลยค่ะ จังหวะนั้นเลย ลองนึกภาพตามเหมือนเรากดสปริงนะคะ
สปริง
ค่ะ ตอนเท้าเราแตะพื้นไปจนถึงกลางเท้าเนี่ย เหมือนเรากำลังกดสปริงลงไป ข้อต่อต่างๆ มันก็จะงอเพื่อรับแรงกระแทกใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราจะดีดตัวไปข้างหน้าเนี่ยก็คือการปล่อยสปริง ซึ่งก็คือทั้งสะโพกเข่าข้อเท้าต้องเหยียดออกเอ่อพร้อมๆกัน เพื่อปลดปล่อยพลังงานที่สะสมไว้ คือถ้าจังหวะมันไม่พร้อมกัน หรือมีข้อต่อไหนเหยียดไม่สุด พลังส่งมันก็จะ drop ลงไปเยอะเลยค่ะ เหมือนสปริงที่มันเด้งได้ไม่เต็มที่
โอ้โห พอเปรียบเทียบเป็นสปริงแล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยครับ แสดงว่าถ้าเราทำ triple extension ได้ดีได้สมบูรณ์แบบ มันก็ส่งผลต่อเออประสิทธิภาพการวิ่งโดยตรงเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ ในบทความเขาก็ชี้ชัดเลยนะคะว่า การเหยียดพร้อมกันเต็มที่เนี่ยแหละ ที่สร้างพลังส่งตัวได้มากที่สุด มันทำให้เราใช้แรงน้อยลงในแต่ละก้าว วิ่งได้เร็วขึ้น ลื่นไหลขึ้น เหมือน อืม เหมือนเราได้เครื่องยนต์ที่แรงแต่ประหยัดน้ำมันไปในตัวเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วเรื่องการบาดเจ็บล่ะครับ มันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้าง
อ๋อ เกี่ยวมากเลยค่ะ ลองคิดดูว่าถ้าสปริงของเรามันทำงานได้ไม่ดีใช่ไหมคะ การรับแรง การส่งแรงมันก็จะเพี้ยนไปหมด ร่างกายส่วนอื่นๆ ก็ต้องมารับภาระหนักขึ้น ซ้ำๆซ้ำๆจนเกิดการบาดเจ็บเรื้อรังได้ค่ะ
อ๋อ หมายถึงพวกอาการบาดเจ็บที่นักวิ่งเจอบ่อย
ใช่ค่ะ ที่พบบ่อยๆ เลยก็อย่างเช่น เอ็นกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังอักเสบ ปวดหลังส่วนล่าง เอ็นสะบ้าอักเสบ เอ็นร้อยหวายอักเสบ หรือแม้แต่พังผืดใต้ฝ่าเท้าอักเสบก็มีส่วนค่ะ การใส่ใจเรื่อง Triple Extension เนี่ย ก็เลยไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วอย่างเดียวนะคะ แต่เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพการวิ่งในระยะยาวด้วย
เข้าใจเลยครับสำคัญจริง ๆ งั้นเรามาดูองค์ประกอบที่บทความเขาเน้นกันหน่อยดีกว่าครับ รู้สึกจะมีสะโพกกับข้อเท้า เริ่มที่การเหยียดสะโพกก่อน หรือ hip extension อันนี้คือการดันต้นขาไปด้านหลังลำตัวถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็จะใช้กล้ามเนื้อก้นหรือ glutes กับ hamstring เป็นตัวทำงาน แต่ก็ต้องอาศัยความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้ออีกกลุ่มด้วย คือกล้ามเนื้องอสะโพกหรือ iliopsoas ที่อยู่ด้านหน้าค่ะ
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่น่าสนใจคือวิถีชีวิตปัจจุบันของเรา โดยเฉพาะการนั่งนานๆเนี่ย มันส่งผลกระทบเยอะมาก มันทำให้กล้ามเนื้องอสะโพกเราตึง ขณะเดียวกัน กล้ามเนื้อก้นที่ควรจะทำงานหนักตอนวิ่ง ก็อาจจะอ่อนแรงหรือว่าไม่ถูกกระตุ้นให้ทำงานเต็มที่ หรือที่เราเรียกว่า gluteal weakness หรือ activation ไม่ดีพอค่ะ
อ๋อ กลายเป็นอุปสรรคสำคัญเลย แล้วพอจะมีวิธีแก้เบื้องต้นไหมครับ
ในบทความเขาก็แนะนำว่าต้องเริ่มจากการยืดกล้ามเนื้องอสะโพกเป็นประจำก่อนเลยค่ะ ควบคู่ไปกับการฝึกเพื่อปลุกกล้ามเนื้อก้นให้ตื่นให้ทำงาน โดยเฉพาะการฝึกทีละข้างหรือ single leg exercise เพราะมันจะคล้ายกับการทำงานของขาแต่ละข้างตอนวิ่งจริง ๆ ค่ะ แล้วค่อยไปเน้นสร้างความแข็งแรงทีหลัง
โอเคครับ น่าสนใจมาก ฝึกทีละข้างเพื่อกระตุ้นก่อน แล้วส่วนข้อเท้าล่ะครับ การเหยียดข้อเท้าหรือ ankle plantar flexion ที่บอกว่าเหมือนเหยียบคันเร่งรถยนต์
ใช่ค่ะ จังหวะสุดท้ายที่เราดันพื้นส่งตัวไปข้างหน้า ปลายเท้าเราต้องเหยียดลงหรือจิกพื้นเต็มที่เพื่อส่งแรงสุดท้ายออกไป ซึ่งพลังตรงนี้เนี่ยมาจากกล้ามเนื้อน่องหรือ calves เป็นหลักเลยค่ะ และที่น่าทึ่งคือในบทความบอกว่ากล้ามเนื้อน่องเนี่ยต้องรับแรงกระแทกได้มากถึง สาม เท่าของน้ำหนักตัวเลยนะคะ ตอนวิ่ง
โหสามเท่า ไม่น่าเชื่อเลยครับ กล้ามเนื้อน่องดูเล็กๆ แต่รับภาระหนักขนาดนั้น
หนักมากค่ะ เพราะงั้นความแข็งแรงของน่องนี่สำคัญสุดๆ เลย ปัญหาที่พบบ่อยๆ ก็คือ ข้อเท้าอาจจะติด อาจจะเคยบาดเจ็บมาก่อน หรือกล้ามเนื้อตึง หรือที่สำคัญเลยคือน่องไม่แข็งแรงพอจะรับแรงกระแทกซ้ำๆตลอดระยะทางไกลๆ ได้
แล้วอย่างนี้จะฝึกยังไงดีครับ ให้มันแข็งแรงพอ
ก็ต้องฝึกความแข็งแรงของน่องแบบเฉพาะเจาะจงเลยค่ะ โดยเฉพาะการฝึกทีละข้าง อย่างเช่นการเขย่งปลายเท้าขึ้นลงบนขอบบันได หรืออาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักเข้าไปด้วย เพื่อจำลองแรงกระแทกตอนวิ่งจริง ๆ ค่ะ ใช่เลยค่ะ หัวใจคือการประสานงานหรือ coordination กับจังหวะหรือ synchronization
มีวิธีฝึกแนะนำไหมครับ
มีค่ะ บทความแนะนำหลายอย่างเลย เช่น การฝึกวิ่งเฉพาะส่วนทีละข้างหรือ single leg running drills อันนี้จะเน้นจังหวะการเปลี่ยนจากการรับแรงไปการส่งแรงหรือ triple extension นั่นเอง หรืออาจจะเป็นท่าที่เน้นการเหยียดสะโพกให้สุดๆ ไปเลย เช่น hip thrusters ที่ใช้ยางยืดช่วย หรือไม่ก็ไปเน้นพวกท่าฝึกกำลังหรือ power drills ค่ะ
Power drill อย่างเช่นพวกเอ่อ box jump กระโดดขึ้นกล่อง หรือ bounding ที่กระโดดไกลๆสลับขา หรือ high skipping ที่วิ่งยกเข่าสูงๆ เน้นจังหวะกระโดดสินะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ท่าพวกนี้มันไม่ได้แค่สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงนะคะ แต่มันเหมือนเป็นการสอน หรือตั้งโปรแกรมให้ร่างกาย ให้ระบบประสาท สั่งการกล้ามเนื้อต่างๆ ให้ทำงานร่วมกันอย่างทรงพลัง ถูกจังหวะ เพื่อให้เกิดการปล่อยสปริง หรือ Triple Extension ที่สมบูรณ์แบบที่สุดค่ะ
เยี่ยมเลยครับ สรุปแล้วการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ของการเหยียดสะโพกเข่าและข้อเท้าให้ทำงานพร้อมกันอย่างทรงพลัง หรือ Triple Extension นี่เอง คือกุญแจสำคัญที่อาจจะปลดล็อกศักยภาพการวิ่งของเราที่ซ่อนอยู่ได้จริง ลดความเสี่ยงบาดเจ็บได้ด้วย
อือหือ
โดยเริ่มจากการแก้ปัญหาพื้นฐานก่อน ทั้งเรื่องความยืดหยุ่น ความแข็งแรง การกระตุ้นกล้ามเนื้อ แล้วค่อยพัฒนาไปสู่การประสานงานที่สมบูรณ์แบบขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็น่าชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า นอกเหนือเรื่องการฝึกซ้อมโดยตรงที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันมีปัจจัยอื่นในชีวิตประจำวันของเรา หรืออาจจะเป็นพฤติกรรมเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรอีกบ้าง ที่เราอาจจะมองข้ามไป แต่ว่ามันกำลังส่งผลกระทบต่อความสามารถในการทำ Triple Extension ของเราอยู่โดยไม่รู้ตัว น่าจะเป็นคำถามที่ดีให้ลองกลับไปสังเกตตัวเองกันดูนะคะ ดังนั้นเอ่อคำถามที่น่าสนใจให้ว่ากลับไปคิดต่ออาจจะไม่ใช่ว่าเราจะฝืนทำ Triple Extension ให้สุดเป๊ะๆได้ยังไง แต่อาจจะเปลี่ยนเป็นเราจะออกแรงยังไง ให้มันมีประสิทธิภาพที่สุด ในจังหวะที่พอดีที่สุด เพื่อให้เกิดการเหยียดตัวที่เป็นธรรมชาติ แล้วก็ส่งแรงได้ดีที่สุด
อืม
หรือเราจะใช้ประโยชน์จากแรงโน้มถ่วง หรือไอ้ความเป็นสปริงของร่างกายเราเนี่ยให้มันมากขึ้น เพื่อพัฒนารูปแบบการวิ่งโดยรวมของเราได้ยังไงบ้าง การเข้าใจกลไกพวกนี้อาจจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนกว่าการมุ่งเน้นแค่การเหยียดอย่างเดียวก็ได้นะคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจ แล้วก็ท้าทายความคิดเดิมๆดีจริง ๆ ครับ ขอบคุณมากเลยครับ ที่มาร่วมเจาะลึกประเด็นนี้กันในวันนี้
ยินดีค่ะ
ขอบคุณที่รับฟัง City Trail Talk พวกเราพูดคุยทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องวิ่ง
ขอบคุณที่ฟัง City Trail Talk มาจะน่าจบตอน ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามแชร์ตอนนี้ให้เพื่อนนักวิ่ง รีวิวให้เราบน Spotify หรือ YouTube ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้สนุกกับการวิ่งในแบบของคุณครับ